แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ศุกร์ที่ 25 เมษายน 2568 มาเช็คบัตรสวัสดิการแห่งรัฐประจำเดือนพฤษภาคม 2568 รับเงินช่วยเหลือเท่าไหร่นะคะ ยังได้เท่าเดิมหรือเพิ่มขึ้นหรือไม่นะคะสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนภายใต้โครงการประชารัฐสวัสดิการ เป็นมาตรการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อย ซึ่งขึ้นทะเบียนไว้กับกระทรวงการคลังนะคะ เพื่อบรรเทาภาระค่าครองชีพ โดยรัฐบาลโอนเงินช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง โดยใช้จ่ายผ่านบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด งวดเดือนพฤษภาคมนี้ช่วยเหลือเช่นเดิม ให้วงเงินช่วยเหลือ 1,545 บาท เงินจะเข้าในวันที่ 1 พฤษภาคม 2568 มาดูกันว่าแต่ละคนจะได้เท่ากันหรือไม่นะคะ ย้ำนะคะว่าแต่ละคนจะได้ไม่เท่ากันถึงแม้จะได้รับสิทธิ์ ในวันที่ 1 พฤษภาคม 2568 วงเงินซื้อสินค้า 300 บาทต่อคนต่อเดือน วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม 80 บาทต่อคนต่อ 3 เดือน วงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ 750 บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ ซึ่งก็จะมีบขส รถไฟขสมก รถไฟฟ้า และรถโดยสารเอกชนที่เข้าร่วมโครงการ โดยไม่สามารถถอนเป็นเงินสดและไม่สามารถสะสมได้ในเดือนถัดไปนะคะ ในส่วนของส่วนลดค่าไฟ ค่าน้ำประปาสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ตั้งแต่ 15 มีนาคม 66 เป็นต้นไปกรมบัญชีกลางก็จะโอน จ่ายตรงให้กับผู้บริการ ส่วนลดค่าไฟฟ้าจำนวน 315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ส่วนลดค่าน้ำประปาจำนวน 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน 2 รายการนี้ต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์ก่อนนะคะ และในวันที่ 20 พฤษภาคม 2568 เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ 200 บาทต่อเดือนสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์เป็นคนพิการ ซึ่งมีบัตรประจำตัวคนพิการและได้รับเบี้ยความพิการ 800 บาทต่อเดือนอยู่แล้วนะคะ โดยจะโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนของผู้มีสิทธิ์หรือบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้มีสิทธิ์หรือผู้รับมอบอำนาจที่ใช้รับเงินเบี้ยความพิการ 800 บาทสำหรับความคืบหน้าลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี 68 นั้นนะคะ จากตอนแรกที่มีข้อมูลอัปเดตว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ล่าสุดกระทรวงการคลังก็ได้ออกมาอัปเดตว่าไม่ทันตามกำหนดการเดิม แจ้งเลื่อนลงทะเบียนออกไปแบบไม่มีกำหนดนะคะ โดยอัปเดตจากนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ได้อัปเดตความคืบหน้าการเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนเพื่อรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่ ซึ่งจากเดิมที่จะเปิดให้ลงทะเบียนในเดือนมีนาคมที่ผ่านมากระทรวงการคลังอยู่ระหว่างจัดเตรียมระบบการลงทะเบียนบัตรคนจน ซึ่งยังไม่แล้วเสร็จ รวมถึงทบทวนหลักเกณฑ์คุณสมบัติของผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจน ซึ่งต้องทบทวนทุกๆ 2 ปี ปรับหลักเกณฑ์ใหม่คัดคนจนจริงนะคะ โดยนายจุลพันธ์ได้อัปเดตต่อว่า อาจจะปรับปรุงหลักเกณฑ์การชี้วัดความยากจน จากปัจจุบันใช้เกณฑ์รายได้ทั้งปีไม่เกิน 100,000 บาท หรือเฉลี่ยไม่เกินวันละ 274 บาท โดยอยู่ระหว่างการพิจารณานะคะ ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหลักเกณฑ์นี้หรือไม่อย่างไร เพื่อให้มีความช่วยเหลือที่เหมาะสมและตรงเป้าหมายมากขึ้น จึงทำให้กำหนดการลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่นี้ต้องเลื่อนออกไป ยังไม่สามารถกำหนดวันเวลาได้ว่าช่วงไหนนะคะ อีกทั้งระบบการลงทะเบียนติดปัญหาเรื่องการจัดซื้อจัดจ้าง ที่กระทรวงการคลังอยู่ระหว่างการดำเนินการ ได้กำชับไปแล้วว่าให้เร่งดำเนินการนะคะ เพื่อให้การลงทะเบียนแล้วเสร็จก่อนสิ้นเดือนกันยายนนี้ ส่วนการให้สิทธิผู้ถือบัตรคนจนก็ยังดำเนินการต่อไปตามปกติ ประชาชนยังคงได้รับสิทธิ์ตามเดิมที่เคยได้รับอยู่นะคะ ขอให้ประชาชนอย่าได้กังวล เพราะสิทธิ์ยังคงเดิมทุกประการ อัปเดตตารางการโอนเงินช่วยเหลือสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนประจำเดือนพฤษภาคม 2568 นะคะ